กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการภายใต้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีภารกิจที่สำคัญในการพัฒนาสังคม การจัดสวัสดิการสังคม การสังคมสงเคราะห์ เพื่อดูแลกลุ่มเป้าหมายที่รับผิดชอบนะคะ ได้แก่คนไร้ที่พึ่ง สมาชิกนิคม ราษฎรบนพื้นที่สูง ผู้ทำการขอทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ผู้ประสบปัญหาทางสังคม เพื่อสุดท้ายแล้วจะช่วยให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้และอยู่ได้ในสังคม และหันกลับมาช่วยเหลือผู้อื่นได้ในที่สุดค่ะ ซึ่งการทำงานของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติในการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมค่ะ และเป็นไปตามแผนแม่บทในการเสริมพลังทางสังคม โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม ภาคเอกชนนะคะ ซึ่งต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน และรวมพลังทางสังคม เพื่อช่วยเหลือและดูแลกลุ่มเป้าหมายค่ะ ภายใต้ข้อจำกัดแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เกิดขึ้น เครือข่ายหรือพลังทางสังคมนั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำงานค่ะ โดยเฉพาะประชาชนนะคะ ประชาชนต้องมาร่วมด้วยช่วยกันในการขับเคลื่อนและดูแลประชาชนเพื่อประชาชนค่ะ ในการเป็นข้อต่อข้อกลาง และนำสวัสดิการของรัฐไปสู่ประชาชนทุกคนในสังคม อย่างทั่วถึงเป็นธรรมและเท่าเทียมค่ะ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ มีนโยบายในการส่งเสริมให้ทุกคนทำความดีร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม กรมนะคะได้เชื้อเชิญให้ประชาชนทุกคนนะคะที่มีจิตอาสา ไม่ว่าจะเป็นคนหมู่กลุ่มหรืออาชีพใดๆที่อยากจะเป็นผู้ให้นะคะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในบทบาทของอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพม.ค่ะ อพม.จึงเป็นการรวมกันของกลุ่มคนดีนะคะที่มีจิตใจดีคิดดีแล้วก็ทำดีเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น นอกจากนั้นนะคะก็ยังต้องมีความเก่งและมีองค์ความรู้ทักษะที่จำเป็นในการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมหรือส่งต่อบริการของรัฐไปถึงประชาชนได้ด้วย อพม.นอกจากจะต้องดีต้องเก่งแล้วนะคะ สิ่งสำคัญค่ะ ต้องกล้าด้วยนะคะ กล้าที่จะเสียสละและลุกขึ้นมาทำความดีเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และร่วมเป็นพลังในการสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันเอื้ออาทรและไม่ทอดทิ้งกันค่ะในปัจจุบันมีอพม.ที่ทำงานร่วมกับกระทรวงพม.นะคะกว่า 300,000 คนค่ะ และโดยเฉลี่ยแต่ละปีนั้นนะคะ อพม.ได้ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม หรือคนที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยไปมากกว่าปีละ 700,000 คนด้วยนะคะ บทบาทที่สำคัญของอพม.ค่ะ อพม.นะคะมีหน้าที่ลงพื้นที่นะคะตรวจสอบข้อเท็จจริงและช่วยเหลือ จากนั้นนะคะก็ให้คำแนะนำปรึกษาเบื้องต้น แก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคม และสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ก็คือการส่งต่อความช่วยเหลือมายังบริการหรือสวัสดิการที่รัฐจัดให้ต่อไปค่ะ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ แล้วก็เสริมพลังความดี กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะ ก็ได้มีพิธีเชิดชูเกียรตินะคะ แก่อพมนะคะ ทั้งสิ้นที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจำนวน 900 กว่าท่านนะคะ โดยแบ่งเป็นอพมดีเด่น 800 คนค่ะ แล้วก็อพมดีเด่นที่ทำงานอย่างต่อเนื่องและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะคะ เราก็มอบรางวัลอพมดีเด่นพิเศษอีก 100 กว่าคนค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะ อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรืออพมเนี่ยนะคะ ก็เป็นอาสาทำความดีในการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม ให้ได้เข้ารับบริการหรือได้รับความช่วยเหลือจากรัฐกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะ ก็ตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ที่สำคัญของอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็กรมนะคะก็จะยกย่องเชิดชูเกียรติอพมเหล่านี้นะคะ ให้เป็นต้นแบบที่ดีทางสังคม เพื่อเป็นผู้นำทำความดีในสังคม แล้วก็ให้แรงกระเพื่อมของการทำความดีในสังคมเนี่ยค่ะ แผ่ขยายเป็นวงกว้างออกไปนะคะ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีขีดจำกัดค่ะ